เรื่องของค่าไฟนะครับกกพ.ก็ได้มีการสรุปผลการคำนวณค่าไฟงวดต้นปี 67 นะครับมี 3 ทางเลือกด้วยกันสูงสุดนั้น 5 บาท 95 สตางค์ต่อหน่วยต่ำสุดที่ 4 บาท 68 สตางค์โดยจะมีกำหนดรับฟังความคิดเห็นตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้ก่อนที่จะมีการประกาศอัตราที่ชัดเจนต่อไป นายคมกฤษ ตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.บอกว่า คณะกรรมการกกพ.เห็นชอบผลการคำนวณประมาณการค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือค่า FT งวดเดือนมกราคมถึงเมษายน 2567 โดยมี 3 ทางเลือก กรณีที่ 1 จ่ายคืนภาระต้นทุนค้างทั้งหมดทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บซึ่งยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มปรับเพิ่มขึ้นเป็น 5 บาท 95 สตางค์ต่อหน่วย กรณีที่ 2 ก็คือจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างใน 1 ปีทำให้ค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 4 บาท 93 สตางค์ต่อหน่วยและกรณีที่ 3 จ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างใน 2 ปีทำให้ค่าไฟฟ้าเพิ่มเป็น 4 บาท 68 สตางค์ต่อหน่วย ตามขั้นตอนหลังจากผลคำนวณออกมาแล้วสำนักงานกกพ.ก็จะนำค่า FT ประมาณการทั้ง 3 กรณีและแนวทางการจ่ายภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไปรับฟังความคิดเห็นผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกพ.ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 24 พฤศจิกายนเพื่อนำความเห็นประกอบการพิจารณาก่อนประกาศเรียกเก็บค่าไฟฟ้างวดใหม่ต่อไปนายคมกฤษบอกว่าปัจจุบันปริมาณก๊าซธรรมชาติอยู่ระหว่างปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 200 ถึง 400 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเป็น 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเดือนเมษายน 67 ดังนั้นจึงจำเป็นต้องนำเข้าเพื่อชดเชยก๊าซในอ่าวไทยซึ่งหากมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจะต้องทำให้นำเข้า LNG เพิ่มขึ้นอีก นอกจากนี้สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนยังยืดเยื้อประกอบกับสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นใหม่ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนราคาพลังงานผันผวนสูงจึงมีความเสี่ยงที่ต้นทุนค่าไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงจากประมาณการซึ่งกกพ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะบริหารจัดการต้นทุนค่าเชื้อเพลิงให้มีประสิทธิภาพในราคาที่เหมาะสม